ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคต้อกระจกนะครับโรคต้อกระจกเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับสาระความรู้ตรงนี้จัดทำและเผยแพร่โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรานะครับคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของโรคต้อกระจกเนี่ยก็คือภาวะที่เลนส์แก้วตาขุ่นไม่ใสเหมือนปกติทำให้มองไม่ชัดหรือคุณภาพการมองเห็นเนี่ยลดลงนะครับ สาเหตุของโรค จากปัจจัยภายในเกิดจากความเสื่อมตามอายุความผิดปกติทางพันธุกรรมโรคบางอย่างเช่นเบาหวานนะครับส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการผ่าตัดหรืออุบัติเหตุบริเวณดวงตาการอักเสบภายในดวงตาการใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์ การสัมผัสแสง ยู วี รวมถึงแสงแดดเป็นเวลานานนะครับ อาการและการรักษานะครับในระยะแรกของอาการเนี่ยทำให้สายตาสั้นสายตาเอียงและมีตามัวเพิ่มขึ้นจากความขุ่นของเลนส์แก้วตา การรักษาเนี่ยรักษาโดยการใช้แว่นตาหรือผ่าตัดสลายต้อกระจกเพื่อให้การมองเห็นชัดขึ้นนะครับ ในระยะท้ายก็จะมีอาการเกิดต้อหินทำให้ปวดตาตาแดงความดันตาสูงขึ้นมองเห็นลดลงจนอาจตาบอดได้นะครับการรักษาเนี่ยรักษาด้วยการผ่าตัดสลายต้อกระจกและใส่เลนส์แก้วตาเทียมนะครับ วิธีการป้องกันเนี่ยไม่ซื้อยาหยอดตามาใช้เองนะครับควรจะปรึกษาจักษุแพทย์ควรจะสวมแว่นตาหรือแว่นกันแดดป้องกันการกระทบกระแทกบริเวณดวงตาและแสง ยู วี นะครับและนี่ก็คือสาระความรู้ในเรื่องของโรคต้อกระจกนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ